นี่คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้น มันใส่ระยะเวลาในการปลูกในหลายปี แต่เวลาไฟมามันไปคราวเดียวครับ เบิ่งพี่น้องไปเบิดเลย ต้นยางนาที่ปลูกเสริมกับไปครับ ต้นขี้เหล็กที่เขาปลูกเป็นขั้นหัวเพื่อที่สิกินยอดกินใบ บางต้นก็รอด บางต้นก็คือไปคือกัน เรื่องยางนาปลูกปีหกสองครับ รอดหรือบ่รอด พี่น้อง นี่ครับ ใบกรอบๆแห้งๆเลย แต่ว่ารอดครับ เป็นบ่ข้างทึ่งเริ่มแตก ใจหายเลยพี่น้อง นี่ยางนาสวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจ้วดครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจอดอยู่ที่สวนไรนาปาตะเสริฐครับ ซึ่งเป็นสวนของบ่าวยุทธพาจ้วดเองครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมา มาเบิ่งนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็คิดว่าหลายๆสวนก็เจอปัญหาแบบเดียวกันนะครับ เกิดจากความมักง่ายของมนุษย์ แล้วมันก็เกิดขึ้นในช่วงหน้าแล้งครับพี่น้อง ของทุกๆปี เพราะว่าที่เป็นป่าโคกหนองนา หรือว่าเกษตรผสมผสานของพี่น้องมิตรสหายสายเขียวรวมถึงป่าสาธารณะที่มันเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเนี่ยล้วนเกิดจากฝีมือของมนุษย์นะพี่น้อง อย่างป่านี่ครับพี่น้องนี่ของสุเรนาปาราเสริฐนี่ นี่ก็คือไฟครับพี่น้อง ไฟเข้าสวน แล้วก็สิเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเตือนใจแหละ สิ่งที่เป็นอุทาหรณ์ให้กับพี่น้องผู้ที่สิเริ่มต้นใหม่ในการขุดโคกหนองนา หรือว่าเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ ก็สิเป็นสิ่งที่เตือนใจเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ <laughs> เป็นกำลังใจนำ แล้วก็ขอกำลังใจจากพี่น้องพร้อมนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่คือคือไฟไหม้ครับนี่พี่น้อง หม่องนี้เป็นคลองใส่ไก่ บ่แม่นใส่น้อยๆเด้พี่น้อง นะครับ มันใส่น้อยๆเพราะว่าช่วงนี้ยังที่บอกว่าหน้าแล้งแล้ว น้ำเติมลงคลองใส่ไก่บ่ทันครับ นี่ขนาดคลองใส่ใหญ่ๆนี่ ช่วงหน้าฝนนี่น้ำเต็มเบิดเลยพี่น้อง วันนี้พอช่วงหน้าแล้งมากคือน้ำลด น้ำมันลดลงมาปุ๊บนี่ เฮ็ดให้เกิดวัชพืชหรือว่าหญ้าตะไคร้ที่เขาปลูกเป็น ที่กันพังนี่พี่น้อง นี่ครับยังตะไคร้นี่ปลูกเป็นที่กันพัง มันแห้งมันตายมันขึ้นโคนอันนี้ก็เจ้าของสวนก็ต้องดูแลครับ ในการอยู่สวนดูแลสวน การปลูกแล้วก็ต้องดูแลนะครับทำความสะอาด เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดนี่นะครับเฮ็ดให้หญ้าแห้ง ใบตะไคร้แห้งเป็นที่อยู่ของ ของหนูครับ แล้วก็มีสเน็กนะมีงูน้ำ หลายเลยพี่น้อง มองนี่นี่ที่ให้พี่น้องได้เห็นก็คือ นี่ครับเห็นต้นไม้ ยางนาบ่าวยุทธปลูกปีหกสองเลยพี่น้อง นี่ครับนี่คือเปลวเพลิง มาคราวเดียวครับ นี่มันหลอดหัวมาคราวเดียว ไปเบิดเลย สปริงเกอร์อิหยังต่างๆมูนี่ใหม่เบิด เบิ่งยางนาปลูกปีหกสองครับ หลอดหรือบ่หลอด พี่น้อง นี่ครับใบกรอบๆแห้งๆเลย แต่ว่าหลอดครับเป็นบ่หางทึ่งเริ่มแตก ใจหายเลยพี่น้อง นี่ยางนา สิ่งหนึ่งที่เป็น ข้อคิดให้กับพี่น้องเวลาปลูก ไม้ยืนต้น ซึ่งเป็นไม้ใหญ่เนาะไม้ยืนต้นเนี่ยยางยางนา อันนี้บ่าวยุทธเฮ็ดบ่ถือเด้อพี่น้องเด้อสิบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนว่าคือเฮ็ดบ่ถูกนะครับเพราะว่ายังว่าตีมันปลูกใกล้ชิดเขตแดนเกินไปครับนี่ ตอนนั้นเฮาบ่มี แนว ความรู้ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้อง ถ้าว่าสิเฮ็ดอิหยังก็สร้างครับ รู้ให้จริงซะก่อน แล้วก็คันบ่แน่ใจก็ไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับที่เปิดสอนเปิดอบรมแล้วก็ไปเบิ่งแปลงจริงนำเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแปลงจริงนำหรือเรียนรู้จากโซเชียลก็ได้ครับมันก็สิสอนให้เฮา หลายท่านก็สิเอาประสบการณ์มาแชร์ นะอย่างบ่าวยุทธนี่ ก็แชร์ในเรื่องของความสำเร็จพร้อมนะพี่น้องแล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นพร้อมเอาความเสียหายบ่แม่นว่าสิเอาตั้งแต่ความสวยงามมาให้พี่น้องได้เบิ่งจังซี่ครับนี่ นี่ประสบการณ์จากสวนบ่าวยุทธเองอันนี้ปลูกปีหกสองครับนี่ ถือว่า ต้นไม้ใหญ่งาม แต่ว่าปลูกใกล้ชิดเขตแดนมากเกินไปนะครับ ห่างประมาณ ศอกกว่าๆนี่แหละพี่น้อง นะครับ จะให้ดีพี่น้องพิจารณาเอาครับแล้วแต่พื้นที่ของผู้ใดเนาะ เออ สองเมตรยังก็ว่าไปครับปที่นี่ อีก หนึ่งอย่างที่เฮ็ดให้เฮานะครับสามารถควบคุมไฟได้ นั่นก็คือคลองไส้ไก่เด้อพี่น้อง แต่ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นคือขอบด้านนอกที่มันติดกับเขตแดน นี่ครับเห็นบ่ พูดน่ะไฟไหม จากธงไฮธงหน้าเพิ่นมา เนาะ พอมาปุ๊บเนี่ยมันเข้ามาเลยนี่ครับนี่ เข้ามาปุ๊บ นี่บริเวณคลองไส้ไก่เส้นนอกนี่ ไปเบิดเลยครับนี่ ต้นหมอกต้นไม้เมืองยางหน้าตัวนี้คือสิบ่รอดหรอกครับนี่ ไปแล้ว นะครับ เข้ามาปุ๊บ บัดที่นี่มันสิมาเจอคลองไส้ไก่นี่ครับนี่ ถ้าเจอคลองไส้ไก่ถ้าเกิดคลองไส้ไก่มีน้ำมันก็สิซอย อ่ายับยั้งเชื้อเพลิงหรือว่ายับยั้งไฟบ่ให้มันลามไป คลองไส้ไก่เส้นในนี่พี่น้อง คลองไส้ไก่เส้นในแต่ ถ้ามีน้ำได้พี่น้อง อันนี้น้ำเพิ่งปล่อยใส่นี่ครับนี่เพราะว่าปล่อยใส่ในการดับไฟ แต่ว่าช่วงนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย คลองไส้ไก่เส้นนี้บ่มีน้ำครับก็เลยกลายเป็นเชื้อเพลิงสั้นดีเลยก็คือพอมันเข้ามาจากข้างนอกปุ๊บนะพี่น้องมันก็ลามมา คลองไส้ไก่เส้นในปุ๊บเออเส้นนอกโทษทีครับมันก็ขึ้นมาเส้นในขามไปบุญครับ ดีที่ว่า มีพี่น้องมีคนมาเห็นนะครับเพิ่นก็ซอยกันดับ นี่บ่ซันนี่ไปเบิดแล้วครับเห็นบ่พี่น้องสปริงเกอร์นี่ดับเบิดไปเบิดเลย ถ้านั้นแล้วนะพี่น้องลองเวลาเฮ็ดนะครับความสะอาด สำคัญครับสองในการวางคลองไส้ไก่เด้อพี่น้อง พิจารณาเบิ่งครับ คลองไส้ไก่นี่สำคัญแน่เป็นแนวกันไฟเพราะว่า พื้นที่ข้างเคียงหรือว่ามนุษย์เนี่ยบางเที่ยเฮา บังคับบ่ได้ จักไฟสิมาช่วงใด ในการเผานี่เพิ่นก็หลายๆอย่างเนาะ การหาอยู่หากินของเพิ่นเฮาบางเที่ยเฮาก็ แต่เพิ่นนี่มาเฮ็ดยามใดนะอันนี้เฮาบ่ได้อยู่สวนครับนี่ มันก็เลยเกิดขึ้นจังซี่ เบิ่งครับ นี่แหละความเสียหาย มันใส่ระยะเวลาหลายปีนะพี่น้องอันนี้ปีหกสองเมืองยางหน้าใส่ระยะเวลาหลายปี แต่ว่าพอไฟมาครั้งเดียวนึงเบาอยู่สิให้มึง นี่ครับแต่ไปแล้วนี่ ผิวไอ้ข้างนอกเนี่ยบ่มี อันนั้นเลยบ่มี เหยื่อของไอ้ ก็ว่าเนื้อเยื่อข้างนอกที่มัน ที่สามารถที่สิรอดเลี้ยง ลำเลียงอาหารไปเลี้ยงได้ก็คือเนี่ยครับไปแล้วครับนี่ นี่คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมันใส่ระยะเวลาในการปลูกในหลายปี แต่เวลาไฟมามันไปเข้าเดียวครับ เมืองพี่น้องไปเบิดได้ ต้นยางหน้าที่ปลูกเสริมกับไปครับ ต้นขี้เหล็ก ที่เขาปลูกเป็นขั้นหัวเพื่อที่สิ กินยอดกินใบ บางต้นก็รอดบางต้นก็คือไปคือกัน นะ อันหนึ่งอีกอย่างกันต้นกล้วยนี่ก็สามารถปลูกเป็นแนวกันไฟได้ได้อพี่น้อง ซอยในได้ในระดับหนึ่ง เบิ่งพี่น้องมึงจ้ะล่ะ เมืองยางหน้ากำลังงามปลูกแซมนี่เมืองพี่น้อง เนี่ย ไปแล้วครับนี่ อืม ใจหายครับเวลาเฮาเฮ็ด ปลูกมาประคบประงมโซสิใหญ่ ไฟมาทีเดียว เมือง นี่ครับนี่คือทุกอย่างคือเป็นต้นทุนเบิดได้พี่น้อง นี่สปริงเกอร์ ต้นทุนในเรื่องของแง่ว่าที ในเรื่องของต้นทุนในเรื่องของโอกาสเนาะโอกาสก็คือตั้งแต่ปีหกสองที่เขาเริ่มปลูก ต้นทุนในเรื่องของ เวลา เวลานี่เวลาการเติบโตของต้นไม้ ที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหกสองเวลาของเฮาที่ บ่าวยุทธเองเฮ็ดงานอยู่พัทยาแต่ว่าเดินทางมาเฮ็ดสวนอยู่สารคามนะครับ เป็นระยะเวลา ตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม หกสี่ช่วงโควิดนะครับ นี่แล้วก็ทุน ทุนแรงทุนร่างกายเฮานี่แหละพี่น้อง แห้ง นี่ แห้งที่เฮาทุ่มเทลงไป ในเรื่องของความคิด เนาะแล้วก็ลงมือทำ เหตุให้มันเกิดภาพความสมบูรณ์ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็อีกสำคัญก็คือทุนในเรื่องของปัจจัยนั่นก็คือเงินเริ่มตั้งแต่ การซื้อต้นกล้าแล้วพี่น้องการซื้อต้นกล้าการ ซื้อทออย่างต่างๆนี่แหละ คือปัจจัยมันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะ นี่มันที่มาเบิดเลย ฉะนั้นแล้วพี่น้องก็วางแผนดีๆครับผู้ใดที่สิเฮ็ดโคกหนองนาหรือว่าผู้ใดที่ อ่าสิปลูกต้นไม้ ช่วงหน้าแล้งจะให้ดี จังใดก็ต้องวางแผนเบิ่งว่าแนวกันไฟของเฮามันมาทางเส้นใด เนาะคันมาทางเส้นนอก อ่าเฮาควบคุมได้บ่ถ้าเฮาควบคุมคุยกันได้ ไถเลยพี่น้องรถ เรียกว่ารถไถนี่แหกเลยครับ ลากร่องลากหางกันไว้ คำว่าสั้นก็สิเจอเจอปัญหาสิครับนี่สวนบ่าวยุทธนี่เพิ่งเจอปีแรกครับนี่เห็นตั้งแต่มาปีหกสองนี่มึง ถ้าเอาบ่ทันเนี่ยคือไปเบิดได้ครับนี่ ต้นไม้ป่าที่เฮาปลูกไว้ไม้ผลมะพร้าวน้ำหอมก็หลายต้นต้นกล้วยเนี่ย เบิ่งครับ นี่แหละ แต่เกิดว่าคลองสายไกลเฮามีน้ำนี่ก็สิซอยในระดับหนึ่งครับพี่น้องนี่อันนี้ช่วงหน้าแล้งนี่คืออย่างที่บอกว่าปีนี้นี่มันแล้งหลาย นะครับฉะนั้นแล้วเฮาก็เลย เอาบ่ทัน นะ ถ้าพี่น้องผู้ใดอยู่สวนก็โชคดีไปครับแต่ว่าการอยู่สวนคันเฮาบ่ บ่สังเกตบ่ อ่า เขาเรียกว่าบ่มีการป้องกันคันเฮาชะล่าใจก็บ่แน่เด้พี่น้องมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเด้ไฟนี่ เบิ่งติล่ะโอ้ย น้องพี่น้องเจอกับเปลวเพลิงนะครับ หลายๆท่านที่เขาเห็นในโซเชียลก็เจอ เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ความมักง่ายของมนุษย์ก่อให้เกิดความพินาศของธรรมชาติและทรัพยากรต่างๆ วางแผนดีๆครับพี่น้องคลองใส่ไก่ห่างจากพื้นที่ข้างเคียงหน่อยหลายบันไดเฮ็ดจังใดให้มันสบายไปหน้าเอากะสิ่งที่มันผ่านมาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์สำหรับสวนไร่นาป่าตาเสริฐของเฮานะครับ ที่สิมีการบูรณาการหรือแก้ไขจังใดก็เฮ็ดให้เฮาได้เข้าใจแล้วก็ต้องระวังในปีถัดๆไปนะครับบ่ให้มันเกิดขึ้นอีกเนาะก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้พี่น้องนำที่ที่ชมอยู่นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ให้พี่น้องหลายๆท่านที่สิเฮ็ดขึ้นมาใหม่ก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับเพราะว่าความสวยงามบางทีมันเกิดจากการจินตนาการแล้วก็ลงมือทำ <coughs> โทษครับ ก็จริงครับ แต่ว่าบางทีนี่สิ่งที่เราบ่สามารถควบคุมได้จากความสวยงามก็กลายเป็นสิแหละครับนี่นี่ชื่นชมความสวยงามแต่ว่าพอมาเจอแบบนี้ก็หดหู่คือกันพี่น้องนะครับก็แก้ไขกันไปนะครับ ผม พี่น้องก็เบิ่งเอาครับแต่ที่นี่สิ่งที่สิบอกพี่น้อง โดยที่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาขุดแล้วเฮาก็สิอ่าสำบายไปหน้าครับหนึ่งก็คือการการบริหารการจัดการน้ำเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อการบริหารการจัดการน้ำนี่เพราะว่าน้ำมันสิน้อยลงไปตลอดอืมมันสิมันสิแล้งเด้ครับสามปีนี่จำไว้เด้อครับสามปีนี่สิแล้งแล้งหลาย การบริหารการอ่า <laughs> การบริหารการจัดการน้ำนี่สำคัญ ผู้ใดมีเอ่อแหล่งกักเก็บน้ำก็เก็บไว้ให้ดีครับ แล้วก็ใช้ให้มันคุ้มค่าเนาะส่วนผู้ใดบ่มีน้ำนี่ก็ก็ต้องหานะครับหาที่กักเก็บน้ำบัดนี้การขุดคลองใส่ไก่พี่น้องก็เบิ่งเอาครับว่าสิขุดหน่อยขุดหลายตามเนื้อที่คันพี่น้องบ่มีที่หลายก็บางครั้งก็อาจสิบ่จำเป็นในเรื่องของการขุดคลองใส่ไก่ก็ได้ครับอ่าคันผู้ใดมีใจที่จะต้องปลูกต้นไม้ก็ใส่แบบคลองใส่ไก่เขาเอิ้นว่าสำเร็จรูปเอานั่นก็คือนะครับสาย พี อี หรือว่าสายน้ำพุ่งน้ำหยดก็ได้ครับที่บ่ต้องใส่ทุนหลายก็ได้หรือลากล่องก็ได้ครับแล้วแต่ว่าพื้นที่เฮาน้อยหลายหรือว่าวัตถุประสงค์เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะนะครับคันผู้ใดมีพื้นที่หลายอ่าก็เฮ็ดคลองใส่ไก่ก็ก็ดีครับก็คือมันเป็นที่กักเก็บน้ำนำรวบรวมรวบรวมน้ำพร้อม กระจายความชุ่มชื้นพร้อมแล้วก็สามารถที่สิเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังได้พร้อม แต่นั่นคือต้องมีน้ำเด้พี่น้องได้คันบ่มีน้ำนี่มันก็ยากอยู่เดะนะครับนะครับนี่ล่ะให้เบิ่งเฮ็ดแล้วบัดนี้นี่คันมีพื้นที่หลายนะครับ อ่าถนนหนทางหรือการปลูกต้นไม้ก็วางแผนดีๆครับห่างจากเขตแดนหน่อยหลายปานใด เฮ็ดไปแล้วเราต้องมีทางสัญจรครับทางสัญจรคือ ทางยางหรือทางรถซาเล้งแล่นหรือว่าทางผู้ใดมีที่หลายก็ให้รถยนต์แล่นเลยก็ได้แฮ่งดีเพราะว่า วันข้างหน้าเนี่ยถ้าเที่ย เขาเอิ้นหยังผลผลิตหรือว่าผลิตผลนี่มันเกิดขึ้นจากสวนเฮานี่คันเฮาสิมาเก็บผลผลิตนี่ สิมาย่างแบกก็บ่ได้เด้พี่น้อง เออตัดแล้วแบกใส่บ่ายางนี่บ่แม่นเด้ครับเพราะว่าเฮาเฒ่าแก่ไปหน้าเด้ คันเฮา เฮ็ดให้ดีนี่คือรถซาเล้งแล่นได้เลยหรือว่ารถยนต์แล่นเลยก็ได้ครับเวลาเฮาสิใส่ปุ๋ยอ่าหรือว่าเอา อุปกรณ์เครื่องจักรอิหยังต่างๆที่เอามาลงนี่ก็คือสามารถรถแล่นได้เลย มันแฮ่งสิดีครับ อืมก็วางแผนเบิ่งครับตามบริบทพื้นที่เจ้าของตามความมักความชอบครับ เนาะคันที่บ่หลายก็เฮ็ดคลองไส้ไก่สำเร็จรูปนั่นแหละคืออย่างที่บอกไว้ เนาะพี่น้องก็คือท่อ พี วี ซี ต้นไม้งามเหมือนกันครับแต่ว่าต้องมีเวลาหด อืมหรือว่าเฮาวางระบบดีๆแห่งผู้ใดมี ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีทันสมัยก็แฮ่งดีครับ ใส่ระบบตั้งเวลาเลยหดน้ำโจกๆเลยนะครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิสบายไปหน้าเฮ็ดจั่งใดค่อยสิบ่เมื่อยไปหน้าครับเพราะว่าแดดก็ร้อนซะเหลือเกินจังมื้อนี้มาแต่เช้าเด้อพี่น้อง แต่ว่าเผอิญว่าเนี่ยฟ้าปิด นี่ครับ แต่เมื่อวานนี่ฮ้อนบักอัศจรรย์เด้อพี่น้องฮ้อนหลายครับ นี่สิสิ่งที่มันสิเกิด มันเกิดขึ้นมาแล้วนะ เนาะ ก็วางแผนครับผมสิ่งสิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็ อืมก็บ่าวยุทธก็คิดว่ามันเป็นความสวยงามแต่ว่า <laughs> ถ้าเฮา เอาไปคิดหลายก็ มันก็สิบ่มีแรงต่อสู้นะครับเฮาก็เอาเอาบ่เป็นหยัง เอาจังสีมาบอกพี่ บอกน้องเพื่อที่สิได้ต่อสู้กันไป เบิ่งยางนาพี่น้องเพิ่นคือสิเจ็บปวดหลาย เบิ่งน้ำมันเพิ่นออกเบิ่งติล่ะเจอไฟนะ เพีย น้ำมันเพิ่นออกเพิ่นแตก ไอ้เปลือกมันแตกเบิ่งครับ นี่ เพิ่นคือสิฮ้อนหลาย เจอแดดเอ้ยเจอไฟมา แต่ที่นี่ช่วงนี้นี่ แดดฮ้อนก็เลยต้องไม่ว่างระบบน้ำไหมครับต้องมาลือระบบน้ำให้ ต้นไม้ใหม่ นะเอาพาพี่น้องมาย่างเบิ่งซะก่อน นี่คือส่วนที่เฮาเอาทันได้พี่น้องคันเฮาเอาบ่ทันนี่ก็คือไปเบิดเลย การปลูกต้นไม้ พี่น้องอันใดต้นไม้ที่เฮาเบิ่งว่ามันเหมาะกับพื้นที่เจ้าของ นะเบิ่งว่าพื้นที่ข้างเคียงต้นไม้อิหยังที่มัน เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสวยงามก็ลงเลยครับ อย่างนี้ประดูของบ่าวยุทธนี่ นี่ฮะ ประดูได้ใส่ประโยชน์เลยได้พี่น้อง <coughs> บ่าวยุทธไปเฮ็ดเสา ศาลากลางน้ำ สวยงามครับต้นประดู อันนี้ยางนาเนี่ยมาปลูกใหม่ นี่ทางนี้ได้รับความเสียหายแต่ว่าเอาท่านครับ เอาท่าน อันนี้มึง นี่ไม้ธรรมชาติ ต้นซาด ต้นแม่สองต้นนี้ตายแล้วครับนี่ ไม่ไหวแล้ว แต่ว่า <coughs> ต้นหน่อยตอเขายังมีอยู่นี่ชีวิตชีวิตอยู่ เขาก็จะเริ่มเกิดขึ้นมาใหม่ เบิ้งทีละพี่น้องส่วนเขาสิ รักษาชีวิตหลอดเนาะเขาก็สิแท่งนอแท่งอันนี้ขึ้นมาใหม่ ส่วนสีใหญ่เลยซ้ำนี่เด้นี่ใส่เลยเวลาหลายปีส่วนสีใหญ่ซ้ำนี่พี่น้องนี่ เบิ้ง นี่ยางนาที่บ่าวยุทธมาแซมปลูกไม้ กระต่ายแต่ว่ายังต่อยังอยู่ เขาก็จะเริ่ม ต่อสู่ของเขา ขี้เหล็กก็คือกันครับ นี่ให้มันยางหน้า ปัจจุบันนี้ <coughs> โทษครับ พอมาเบิ้งหม่องที่ไฟไหม้แล้วพี่น้องให้มาเบิ้งว่า โอ้บ่าวยุทธมันคือไหม้คักแท้เนาะ คือไหม้คักแท้ แปนมิลลินทั้งสี่เลยตี นี่ครับแปนมิลลินทั้งสี่เลยบอ แมนครับเป็นยังมันคือแปนมาตีเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งว่า เฮา บ่ได้เตรียมการเขาเรียกว่า ปลูกแบบ เออยังเอาปลูกแล้วหันหลังให้เลยไหมเป็นบางครั้งที่เฮากลับเข้ามา ทำความสะอาดเบิ่งครับนี่ ตะไคร้นี่ก็ปลูกกันพังดีครับ แต่เวลามัน ช่วงหน้าแล้งมันแห้งมันขึ้นโค่นนี่เห็นป่ะครับนี่ใบมันที่แห้งกลายเป็นเชื้อเพลิงนี่แหละครับนี่ ข้างล่างเป็นใบใหม่ที่เฮาทาถมมาหรือว่ายังบ่าวหยุด ห่มฟาง นี่ครับ บริเวณนี้ห่มฟางแล้วเกี่ยวใบตะไคร้โปะไว้ หรือว่าพวกหญ้าเฮาตัดแล้วเฮากองไว้ แล้วก็ต้นลำพันธ์ที่ บ่าวหยุดเอาขึ้นมาจาก เนี่ยเขาเรียกว่าธูปฤาษีอีกแบบนึงเนาะขึ้นมาจาก อ่าคลองใส่ไก่เสนี่เอามาโปะไว้เพื่อที่จะให้หมองนี่เป็นที่ซุ่มมันก็เลยกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยพี่น้อง เชื้อเพลิงอย่างดีเวลาไฟมานี่ บึ้มเลยครับจวดเลย หายมาเบิ้งบัดนี้นี่ฮะ นี่แหละพี่น้อง พูดนะ นะครับ เส้นนี้ก็มีสปริงเกอร์ด้วยครับต่อมาเดี๋ยวเหมือนกัน เนี่ยจังยางงานยางหน้านี่ก็ปลูกปีหกสองคือกัน นะครับเขากำลังงามเนี่ย นี่มะฮอกกานี่ครับยุ่งข้างๆกันนี่ นี่มะฮอกกานี่ยุ่งข้างกันนี่พูดนะกำลังขึ้นงาม นี่คือความสวยความงามที่ บอกง่ายว่าถ้าเกิดมันบ่เกิดปัญหาอย่างเกิดขึ้นนี่ มันก็บ่มันก็เขาเรียกว่าธรรมชาติมันก็สิ สร้างสรรค์เองไหมพี่น้องเพราะว่ามันเขาเอิ้น <laughs> ถ้าบอกง่ายๆ เขาบ่ได้ขี้คร้านเขาเอิ้นว่าวนเกษตรเนาะ <laughs> เนี่ย เมื่อพาไปเบิ่ง มันก็สิอยู่น้ำกันได้ไหมครับพี่น้องมันก็เป็นป่าไหมนี่ไหมครับ เนี่ย นี่ครับ นี่กลายเป็นป่านี่ไหมป่ายางนานี่ไหม อันนี้ปลูกแซมไหมครับนี่ นี่ครับมันก็สิกลายเป็นป่า อันนี้ ระยะห่างมันหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ระยะห่างมันหน่อย นี่ครับพี่น้องมันเป็นป่านี่แล้วก็เป็นตะไคร่ที่บ่าวยุทธปลูกไว้เพื่อเป็น ที่กันพังมันนี่เวลามัน แห้ง เบิ่งสิล่ะ กลายเป็นเชื้ออย่างดีแล้ว เนี่ยครับ อันนี้คือต้น หญ้าธรรมชาติหรือหญ้าคา นี่ครับ มันสูงมันงามแต่ว่าคัน อย่างน้ำมันใหญ่ขึ้น มันก็หญ้าหมู่นี้ก็สิเริ่มหายตายไปเนาะแต่ว่านี่คือ เขาปลูกแล้วแล้ว เขาเอาไว้แต่คุ้มดินนะ พวกหญ้าคาหมู่นี้นะไว้แต่คุ้มดินแต่ว่าอย่างหน้าของเขาก็โตตามธรรมชาติ เป็นเป็นคุ้มดินนะครับ แบบนี้นี่เสียเห็นพี่น้องเสียพี่น้องเห็นว่า หนึ่งล่ะมันเกิดหยังวะดินี่ครับ ห้องหนูเลยนี่พี่น้องเต็มไปเลย ห้องหนูหลาย พอยังวะดิห้องใส่ไก่ ตะกี้มันมีน้ำบัดนี้มันไม่มีน้ำ เนาะ มันไม่มีน้ำ เบิ่ง เนี่ยครับพี่น้องลักษณะเป็นสันเลยอันนี้ของใส่ไก่เส้นสองเลยนี่เส้นสองพี่น้องเห็นนั่นหญ้าวะครับเนี่ย หญ้ายุ่งสละครับเนี่ยบัดที่นี่ เขาบ่ได้ทำความสะอาด เวลาไฟมามันบ่มีน้ำกันไว้คันมีน้ำกันไว้คือมันบ่ได้ข้ามไปกับบ่มีปัญหาบัดนี้มันบ่มีน้ำกันไว้ปุ๊บมันสิข้ามไปเลยครับ เราเห็นหญ้าคาหญ้าหวายต่างๆเขาแห้งกลายเป็นเดือเพิ่มกันเลยล่ามไปเลยครับ เป็นเชื้ออย่างดีเลย นี่เมืองพี่น้อง พุ่นห้องหนูเต็มอยู่ ครับ บัดที่นี่คันเป็นห้องหนูยังซี่พี่น้องเบิ้งเอาอยู่ไหนเบิ้งพุ่นน่ะ บักหลายเลย แต่เป็นห้องหนูจังซี่ ถ้าคู่เฮาหน่อยคู่สาเฮาน้อยๆ อืม ถ้าเกิดว่า น้ำมาหรือน้ำหลายเนี่ยมันมีหูรูหนูหูหนูอยู่นี่ น้ำเข้าคันน้ำไหลเซาะ กลายเป็น คู่คันหน้าขาดไปอีกขาดโศกไปอีกก็คือแล้วเลย ต้องมาซ่อมอีกนะครับ อันนี้ ความเหมาะสมเด้อพี่น้องเบิ่งเอา อันนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าระหว่างคู่แปนคู่แปนคือคู่ คู่คันหน้าบ่มี บ่มีหญ้า ก็ดี คันคู่คันหน้ามีหญ้านี่ครับก็เป็นที่หลบ ของหนูเพราะว่าหนูก็เอามาอาศัยอยู่ เขารักษาเอาชีวิตรอด เพราะว่ามีนกมีเหยี่ยวหลาย พูดนะครับมันซีเมนเบิดเลยเด้ บัดที่นี่คันเป็นจังซี่นี่โดยโดยปกติชาวบ้านหรือว่าพี่น้องพื้นที่ข้างเคียงนี่ เขาเจ้าสิบ่ปล่อยไว้ นี่พี่น้องเขาเจ้าสิบ่ปล่อยไว้เขาเจ้าสิเผา เผาหยังว่าติ เผา เพราะว่าคันนาเขาเจ้ามันน้อย น้อยปุ๊บนี่ คันเพิ่นบ่เฮ็ดจั่งซี้คันเพิ่นจ่งไว้คือจั่งของเฮานี่ หนูมาอยู่บัดนี้มันก็สิ อ่าเฮ็ดโพรงเฮ็ดรูคันน้ำมาของเพิ่นก็สิขาด เพิ่นก็เลยเผาให้มันแปน เพราะเพิ่นเฮ็ดง่ายดูแลรักษาง่าย เพราะเพิ่นบ่มีต้นไม้คือของเฮา แล้วเพิ่นก็เลยเผา พอเผาปุ๊บ หนูมันก็เลยมาหลบมาอาศัยอยู่สวนเฮาหม่องมันนี่มันอาศัยอยู่มันมีป่า นี่ครับก็เลยกลายเป็นที่อยู่ของหนูชั้นดีเลย นะเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยของเพิ่นแปลนพอเพิ่นเผาครับ เพราะว่าง่ายต่อการรักษา แต่ของเฮาก็คือ พอมีต้นไม้ได้พี่น้องคันเฮาเผาบ่ได้มึงยางนาเฮาปลูกไว้เพราะเฮาฮักต้นไม้ ก็เลย ชี้ให้พี่น้องได้เห็นว่า ถ้าเกิดว่าเฮาฮักต้นไม้ เฮาสิจงหญ้าจงหยังไว้สิก็ต้องป้องกันในเรื่องของไฟป่าดีๆ ซึ่งไฟป่ามันเกิดจากฝีมือของของมนุษย์เฮานี่แหละเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นสาย น้ำคลองเส้นนี้อ่ามาเบิ่งคลองเส้นนี้ก็มีน้ำอยู่นี่ เนาะเดี๋ยวว่าอยู่สียางไว้ทางพุ่นเบิ่ง โอเคครับพี่น้องเอา มาให้พี่น้องในเบิ่งครับ ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสวนโดยที่ว่าเฮา บ่อยากให้มันเกิดแต่มันเกิดขึ้นเราสิป้องกันแก้ไขอย่างใดและก็สิเป็นไอเดียเป็นกำลังใจกับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวทุกท่านและพี่น้องโคกหนองนาพี่น้องเกษตรผสมผสานทุกอย่างครับ สิ่งใดที่มันดีมีประโยชน์กันนำไปปรับใส่กับบริบทพื้นที่เจ้าของครับผม อืมก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวยุทธพาจ้วดในเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ